ทุกคนดูนี่นะครับ เพียงแค่เอา Ghost Rider มาอยู่ในทีมเนี่ย ก็สามารถปลดศักยภาพ Moon Knight ได้เพียงแค่วันเดียวแล้วนะครับ ก็ไปลองกันได้ ไหนๆก็จะทำเวล 80 Moon Knight แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาทดสอบ Moon Knight เวล 70 ใน Boss Legend ชั้น 24 ของนาวนะครับผม ชั้น 24 เนี่ยเงื่อนไขคือเป็นผู้ชายฮีโร่เนาะ ซึ่งผู้ชายฮีโร่เนี่ย sup มันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ผมก็เลยไหนๆมี Moon Knight แล้ว ก็เลยเล่นทีม Midnight Sun แม่งเลยนะครับ ก็เป็น Blade นะครับ Lead Weapon Master นะครับ Moon Knight เนี่ยมี Ability Weapon Master นะครับ ส่วน Ghost Rider เนี่ยก็มาให้เข้าทีมนะครับ ไม่ได้มี team up bonus กับตัวละครแต่อย่างใดนะครับ ก็อย่างที่ใครๆรู้กันนะ หรือว่าถ้าเกิดหลายคนลอง test แล้วก็น่าจะรู้ว่า Moon Knight เวล 70 เนี่ยมันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นอะคือถามว่ามันเก่งไหมมันเก่งนะ แต่มันไม่ได้แบบเก่งที่แบบจะเกินหน้าเกินตาชาวบ้านเขาไปมากมายขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดขึ้นเวล 80 นี้แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่ามันน่าจะเก่งขึ้นมากๆเลย combo skill นะครับ เดี๋ยวเราไปพูดถึงทีหลังนะครับ ตอนสอนเล่น combo แต่ว่า จากที่เห็นนะครับ ก็ skill 3ตัดได้ skill 4ตัดได้นะครับ ก็ลง skill 5นี่คือ combo ปกตินะครับ ส่วน combo awake เนี่ยจะลง 6 หรือจะลง 5 ก็ได้แล้วแต่คนนะครับ แต่ถ้าเกิดลง6อะมันมีโอกาสที่ one time รอบ 2 มันจะลั่นไงนะครับ แล้วก็ skill 3เนี่ยสามารถตัด delay ได้ คือต้องรอให้มันกระโดดโยนระเบิดนิดนึงอะแต่ว่าไม่ต้องรอให้ระเบิดมันระเบิดครับ โอเค เดี๋ยวผมลงถึง 30 หลอดพอนะครับ เพราะว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาและก็นานเกินไป จำเวลาไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบตอนขึ้นเวล 80 อีกทีโอเคนะครับ หลังจากที่เราลองเล่น Moon Knight เวล 70 คร่าวๆมาแล้วเนี่ย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะมาขึ้นเวล 80 กันเลย แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ เรามาพูดถึงยูนิฟอร์มดีกว่า เพราะว่าเรามาทั้งรีวิวยูนิฟอร์มแล้วก็รีวิวเวล 80 เลยใช่ไหมยูนิฟอร์มนะครับ สิ่งที่ได้เพิ่มมาจาก Mr. Knight นะครับ คือการปรับตัวเลข damage ต่างๆ หรือว่าตัวเลข passive ต่างๆ นะครับ จิปาถะทั่วไป ส่วน Effect Uniform เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ได้ chain hit เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้ damage เพิ่มต่อ boss type ใช่ไหมใช่ครับ damage เพิ่มต่อ boss type นะครับ 10%แล้วก็ chain hit damage 5%ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย คือถ้าเป็นแบบ damage เพิ่มต่อ boss type สักอ่ะ 25%เนี่ย โอเค จะแบบโอ้โหโอเคแล้ว โอเคแล้ว แต่แบบ 10%เนี่ย เหมือนเอาให้มาแบบ เออ ให้มันอย่างน้อยให้มันมีเนี่ย ให้มันมี option ยูนิฟอร์มนะครับ ผมว่าค่อนข้างดีนะครับ ดีเลยแหละ ชางชิกนะครับ เก่งมาก ซื้อมาทำแบบ Legendary Battle ก็ได้ ซื้อมาใช้งานก็ได้นะครับ Crescent เนี่ยก็ดีนะครับ ซื้อมาเป็น lead ซื้อมาเล่น ABX ได้นะครับ Luke Cage เนี่ยก็เคยเป็น meta PVP นะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็น meta AC อยู่นะครับ คิงโกเนี่ยก็เรียกว่ายังเป็นยูใหม่อยู่แต่ว่าก็ไม่จำเป็นสำหรับทุกคนที่จะซื้อนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครรัก Eternal ใครเล่น Eternal เนี่ยก็ซื้อมาเล่นก็ได้ ตัวมันไม่แย่นะครับในการลงบอสแต่แค่มีตัวอื่นที่มันดีกว่า แล้วมันเป็นสายฟ้าด้วย ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยมันก็แบบ จะดีไหมเนี่ย แต่ผมยังให้มันดีอยู่นะ เพราะว่าหนึ่งเลยก็ด้วยความที่ Apocalypse มันเคยเป็น meta มากๆ สมัยนานมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยเขาน่าจะมี Apocalypse กันอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่แย่ก็ไม่แย่Option ยูนิฟอร์มของ Moon Knight เนี่ยโอเคเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวก่อนไปดูรีวิวผมให้ดูของให้ดู stat ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนะ ต้องอัพเวลก่อนสิค่อยดู stat ใช่ไหมโอเค เราไปอัพเวล 80 กันเลยนะครับ มาถึงขั้นตอนการอัพเวลแล้วนะครับ ของผมมีไม่เยอะมากเนื่องจากผมค่อนข้างที่จะปั้น tier 3ไว้เยอะนะครับ ไม่ใช่สิเขาเรียกอะไรนะ ปั้นเรื่อยๆ ปั้นทุก patch แล้วมันก็ไม่ได้ดองของไว้เยอะมากนะครับ บวกกับผมปกติไม่ค่อยได้เติมแพ็คที่เป็นแพ็คของ tier 3อยู่แล้วนะครับ ก็ ผมว่าพอนะ ผมว่าพอ โอเค หลายคนถามว่าใช้อันไหนดีนะครับ คือตอนแรกอะตอน Iron Man นะครับ ผมใช้ Life Seed จนหมดเลย ผมมี Life Seed ประมาณแบบ 300 อันเนี่ยผมใช้หมดเลยนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันไม่คุ้มเพราะว่า Life Seed เนี่ยผมมองว่ามันจะกลายเป็นเหมือน Cosmic Cube ในอนาคต เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มีการันตี drop เลยนะครับ มันยังเป็นการสุ่มทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นผมจะใช้ อันที่ผมมีเยอะแล้วกันก็คือกล่องไททัน กล่องไททันเนี่ยผมมีเยอะกว่า Essence ประจำเลยนะครับ ผมไม่เคยมีกล่องไททันน้อยกว่า Essence เลย เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะลองสุ่มดวงดูอ่ะ 19%ติดไหม ไม่ติดนะครับ
4%ติดไหม ไม่ติดนะครับ อ่ะ 20%โอ้ไม่ติดนะครับหมายถึงว่ากำลังจะพูดว่าโอเคติดแล้วนะครับ ไม่ติดว่ะดวงไม่ดีเลย อย่างนี้มันใช้ของน้อยกว่าก็จริงนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเปลืองทองเนาะ31ต้องติดแล้วแหละ โอ้โห ไม่ติดว่ะ15นะครับ15ก็ไม่ติดโอเค32ไม่ติดนะครับ โอ้โห เปลืองทองมากเลยเนี่ย36ต้องโห36ก็ไม่ติด โอเค ชักจะไม่ไหวแล้ว ถ้ากด100เท่าไหร่100กด100ไปเถอะ เปลืองทองมาก เดี๋ยวใช้ Bio Moon Knight แล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใช้ Bio Moon Knight เนี่ยมันจะประหยัดกว่านะ เรากลับมาสุ่มอีกรอบหนึ่งอ่ะ51ต้องติดแล้วแหละ เฮ้ย51ก็ไม่ติด ไอ้บ้า ไอ้เวร51ก็ไม่ติด ลองสลับมาใช้เอนเซนบ้างนะครับ ผมว่ายังไงก็พอแค่ผมไม่อยากใช้เยอะ ผมรู้สึกว่า โอกาสติดมันค่อนข้างที่จะแย่มากเลย อ่ะ 40% เฮ้ย40กว่าจะติดนะครับ ผมว่า ทั้งสองอันเนี่ยน่าจะเหลือไม่ถึง100ให้สลับกันนะครับ อันนี้101นะครับ แล้วเดี๋ยว โอเค โอเค คือจะถามว่ากด100เลยได้ไหมมันกดได้นะ แต่คือผมรู้สึกว่าผมอยาก save ไว้ให้ตัวอื่นบ้าง เพราะว่า มีตัวอื่นที่ผมยังไม่ได้ทำนะครับ ผมอยากทำ Nova Awaken แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ทำ Nova Sam อ่ะเพราะมันเป็นตัวแบบสมัยที่ผมเล่นแล้วแบบ นี่800เลยเหรอ โอเค โอเค ผมจะไม่มีทางใช้ Life Seed เด็ดขาด เพราะว่าถ้าเกิดอยากทำ tier 3เนี่ย เอ้ยอยากทำ tier 4เร็วๆเนี่ย Life Seed มันค่อนข้างที่จะ drop ยากนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าภาษาไทยมันเขียนว่าอะไร หู47ก็ไม่ติด แต่ละ23เสือกติดไอเวน อันสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วดูเหมือนว่าทองผมจะไม่พอด้วย เพราะฉะนั้นผมจะกด 100% ไปเลย แต่ว่าผมจะ เอาไงดีวะ อ่ะลอง 31%ฉันไม่ติดว่ะ ทองไม่พออีก15 15ก็ไม่ติด ทองผมเหลือเท่าไหร่เนี่ย3 ล้าน เอาไงดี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  โอเค ถ้าเกิดรอบนี้ไม่ติดเดี๋ยวผมต้องไปหาทองเพิ่ม 50%ไม่ติด โอ้โหเฮี้ยโคตรเฮี้ยเลย เดี๋ยวผมไปหาทองเพิ่มแป๊บนึงนะครับ
เหนื่อยมาก ไปหาทองมาเมื่อกี้ แล้วแบบของ คือเริ่มฟาร์มใหม่หมดเลย เหลือ600เหลือ600เอ้ย เราก็ใช้ไปแบบ พันเกือบกว่าเกือบเกือบ1,500ใช่ปะเรามีประมาณ1,700 1,900ก็พันนิดๆก็ไม่เยอะนะ ไม่ถึงพันด้วยซ้ำบางอันผมว่ามันก็ไม่เยอะนะแต่ว่าเราใช้ทั้งคู่ไง โอเค กูจะได้อัพมือเวล80สักที ใช้ไบโอของใครดีนะเนี่ย เดี๋ยวซูซิ โนวาเอ้ยนะโนวาใช้ได้เลย โอเค ใช้โนวาแล้วกัน โอเค เรียบร้อยนะครับ มึงดูของรางวัลที่มันให้มา อัพเวล80 ได้เพชร 80 เพชร สุดยอด ไอ้เหี้ยคุมโทนจริงๆเลยนะครับ โอ้ผมปรับกราฟิกอีกเพราะไปเล่น ABX มา ก็นะครับ เดี๋ยวให้ดู stat แล้วกัน stat ตอนนี้นะครับ ตีเร็วนะครับ เกือบที่จะตันแล้ว cri damage cri rate เนี่ยไม่ตันนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่า Moon Knight เนี่ยมันมีการันตี cri rate cri damage ไหม Moon Knight มี Guard Break Immunity มาให้แล้วนะครับ skill ดูซิว่า skill มี buff cri rate cri damage ให้ไหม ไม่มีแฮะ แต่น่าจะมีที่ skill Awaken ใช่ไหม ใช่นะครับ มีตอนนี้ Awaken เนี่ยมี skill cri rate cri damage ให้นะครับ จริงๆเราสามารถเปลี่ยนค่าอันสุดท้ายให้เป็น cri rate cri damage ได้นะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราเอาเป็นโจมตีอย่างนี้นี่แหละครับ ส่วนอูลูนะครับก็เป็นประมาณนี้อย่างน้อยมีโจมตีกายภาพ 6 ดาว 2 ช่องทุกอันนะครับ ยังบวก 25 อยู่นะครับ ของผมก็ยังไม่พอ เดี๋ยวค่อยบวกทีหลังนะครับ ถ้าจะทำ tier 4 skill นะครับ อัพยังไม่เต็มแล้วกันอ่ะแต่ว่าเป็นเลเวล6แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ Life Seed เนาะในการอัพ ก็ถือว่าเป็นแค่เลเวล80 แล้วกัน ยังไม่ได้แบบอัพของที่แบบให้มันเรียกว่าเกินกว่าเวล80 ธรรมดาไปนะครับ ISO เป็น stage 12 นะครับ Power of Angry Hulk นะครับ Artifact ของ Moon Knight นะครับ ไม่มีนะครับ ส่วนเกียร์เนี่ย เราจะ test เป็น one time 200 ก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดเราไป test ใน ABX เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนเป็นเกียร์ม่วงนะครับ ผมมีเกียร์ม่วงให้อยู่ โอเคนะครับ กลับมาที่นาวด่าน 24 เหมือนเดิม ตอนที่เราลองตอนเวล 70 เนี่ย จบค่อนข้างที่จะใช้เวลาพอสมควร อันนี้คือผมจะลองเล่นแบบ จบ skill 5 ดูนะครับ มาดูว่าจะใช้เวลากี่นาทีในการจบ 30 หลอดแรกนะครับ แต่ combo หนึ่งเนี่ย damage เพิ่มขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดมากๆเลยนะครับ ผมว่า 3 combo จบแล้วมั้งเนี่ย3 combo จบ 30 หลอดแรกเลยนะครับ อย่างนี้น่าจะเร็วขึ้นมาก ด่าน 24 เนี่ยไม่มี support นะครับ ที่แบบ sup ทุกคนนะครับ เพราะแบบฮีโร่ชายไม่ค่อยมี support ดีสักเท่าไหร่ มีแบบ War Machine แต่มันก็ sup เฉพาะสาย มี Wong ก็ sup เฉพาะสายอะไรเงี้ย คนที่ sup ให้ Moon Knight เนี่ยไม่ค่อยมีเลยนะครับ มีแค่ lead ให้ที่เป็นแบบ Blade นี่แหละ ถ้าเกิดใครไม่มี Blade นะครับ สามารถใช้ Hyperion เป็น lead ให้ Moon Knight ได้ ถ้าเกิดจะลงด่าน24 นะครับ มาถึงท่อนนี้มันยากนิดนึง เพราะว่าบอสมันขยับไปขยับมานะครับ คือเวลาบอสขยับไปขยับมา skill Moon Knight ผมรู้สึกว่ามันก็จะแบบ เรียกว่ามันไม่ได้เกาะหัวบอสเหมือนแบบ Falcon อะไรเงี้ย มันก็จะแบบมีการ drop ลงของ damage ที่เห็นได้ชัดนะครับ แต่โดยรวมค่อนข้างเร็วนะครับ เนี่ยเพิ่งผ่านไป1นาทีเอง แต่แบบลงมาถึง 16 บาร์แล้วนะครับ ผมว่ายังไงก็จบได้ชิวๆนะครับ ย้ำนะครับ อันนี้ยังเป็น one time 200 อยู่นะ ผมจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ม่วงต่อเมื่อ เดี๋ยวลองเอาไป test ใน ABX นะครับ เนี่ย คือแบบเนี่ยผมข้าม phase มังกรได้เลยเห็นไหม อันนี้ด่าน 24 นะครับ ไม่ใช่ด่าน 9 นะครับ ถ้าเกิดด่าน 9 เนี่ยเวล 70 ผมว่าก็ทำได้อย่างนี้นะครับ แต่อันนี้มันด่าน 24 นะครับถามว่ามันสูงไหมมันสูงอยู่ในระดับหนึ่งมันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นแล้วในเมื่อแบบสมัยที่เรามีเวล 80 สมัยที่เรามีการ์ดเจาะ 25 อะไรเงี้ย อันนี้คือผมพยายามจะ จบเร็วๆนะครับ แต่มันทำไม่ได้เพราะว่าด้วยความที่เนามันมีกรงแล้วมันขังเราแล้วมันตัด skill เรานะครับ นี่ก็ทอมาช่วยนะครับ แต่ก็ เหมือน combo พลาดไปนิดนึงก็เลยต้องใช้ skill 2ออกมานะครับ โอเค ไม่เกิน 2 นาทีจบได้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูเมฟิสโตกันบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะไป เมฟิสโตเนี่ยผมมาสูงถึงด่าน 39 เลยนะครับ ซึ่งด่าน 39 เนี่ยคือด่านที่ต้องใช้ตัวที่มี ability leadership เท่านั้นนะครับ ซึ่ง Moon Knight เนี่ยมี ability leadership นะครับ ส่วน Striker เนี่ยผมพยายามจะหา Striker กันไฟมา 1 ตัว เพราะว่าจากที่ลองเล่นก่อนที่จะอัดเนี่ย Moon Knight มันตายค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ เพราะว่าด้วยความที่เมฟิสโตมันมี skill ยื้อยุดฉุดกระชากกับเรา แล้วก็มี skill ที่แบบค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ก็เลย Moon Knight มันมี heal ที่ดีเลยนะ แต่ว่าแบบบางทีก็เลี่ยงไม่ได้นะครับ lead ก็เป็น Crescent นะครับ เพิ่มโจมตีกายภาพ 60% แล้วก็เป็น White Fox นะครับ White Fox เนี่ยตีวายร้ายแรงขึ้น 65% นะครับ แล้วก็มี chain hit damage แล้วก็มีโจมตีเพิ่มขึ้นมีไม่สนหลบหลีกนะครับ ก็ดีมากๆเลย ก็อย่าลืมนะครับว่า Moon Knight เนี่ยเป็นสายสีแดง เพราะฉะนั้น Moon Knight เนี่ยจะแพ้ทางเมฟิสโตอย่างมากเลยนะครับ คือสมมุติว่าเมฟิสโตเป็นสายสีฟ้าใช่ไหม เราเอาสายสีฟ้ามาตีเนี่ย มันก็เรียกได้ว่ามีข้อที่แบบฝั่งเราอ่ะ คนที่เราเอาไปตีอ่ะ มันก็จะเสียเปรียบแล้ว แล้วยิ่งเป็นสายที่แพ้ทางอ่ะ มันเสียเปรียบมากๆ แต่แบบประมาณแค่แบบ 30 วิเองอ่ะ Moon Knight สามารถจบ phase ที่มันเป็นก้อนหินที่เป็นบาร์เป็นหินได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า Moon Knight จะใช้เวลาเท่าไหร่ในการจบ อีก 30 หลอดแรกของเมฟิสโต แต่ต้องบอกเลยว่าไม่ง่ายเลยนะครับ damage อาจจะดูเหมือนเบานะครับ อันนี้ก็ยังเป็น one time 200 อยู่นะ damage อาจจะดูเหมือนเบา แต่ด้วยความที่ย้ำ ไว้ตลอดเลยนะครับว่า การที่เราชนะทางสายเนี่ย เราทั้งจะตีเขาแรงขึ้น แล้วเราจะได้รับ damage จากเขาเบาลง เพราะฉะนั้นเมฟิสโตเนี่ยจะตีผมแรงขึ้น แล้วเมฟิสโตเนี่ยก็จะได้รับ damage จากผมเบาลงเยอะมากๆเลยนะครับ ลองไปดูจากการอัพสายได้ มันช่วยนะครับ ซึ่งเพราะฉะนั้นผมเลยแนะนำว่าถ้าเกิดใครจะลงเมฟิสโตนะครับ แล้วจะใช้สายเขียวเนี่ย ถ้าเกิดทำเป็น rank 6ได้มันจะช่วยเยอะมากๆเลยนะครับ ดอมังมูเหมือนกัน ดอมังมูวันไหนที่แบบตัวชนะทางสายแล้วแบบตัวเราเป็นแบบ rank 6 สมมติว่าเรากัปตันอเมริกาไปลงดอมังมูสายเขียว แล้วกัปตันอเมริกาเราเป็น rank 6เนี่ย มันก็จะช่วยมากๆเลยนะครับ เอามีคนเชิญมาลงบอลลิ เอ้ยลงดอมังมูเหรอ ไม่ทันนะครับ จบ 30 หลอดแรกแล้วนะครับ ก็ไม่ถึง 2 นาทีเหมือนเดิมนะครับ แต่เราจะเริ่มมาลำบากตอน 30 หลอดหลังนี่แหละ เพราะว่าเมฟิสโตมันจะเริ่มที่จะแบบกวนตีนนะครับ อันนี้คือวิ่งหนีนะครับ ข้อดีของ Moon Knight อีกอย่างหนึ่งคือมันวิ่งเร็วนะครับ ไม่ได้เร็วแบบ เร็วเวอร์ขนาดไอรอนแมนหรือว่าแบบเวฟหรือว่าแบบซิลนะครับ แต่ว่ามันเร็วแบบพอเร็วก็คือเร็วในระดับหนึ่งแหละ เร็วกว่าหลายๆตัวนะครับ ก็ อันนี้คือ one time ลั่นนะครับผมก็ถือว่าพลาดไปคือผมกะให้มันลั่น skill 5 แต่ว่ามันไปลั่น skill 4 แล้วผมกด skill 5 ไม่ได้ น่าจะโดน guard break หรืออะไรสักอย่างนะครับ เอามีคนชวนลงดอมังมูอีก <sighs> ลงไม่ได้ลงไม่ได้อัดคลิปอยู่ขอโทษที ตัวมันยังไงมันก็เล่น one time ได้สบายนะครับ แล้วก็สามารถลงเมฟิสโตได้สบายๆ ถึงแม้ว่าจะแพ้ทางสาย แต่ที่ถ้าเกิดให้ผมแนะนำอ้าวไม่ใช่แม่ง cutscene อีกถ้าเกิดให้ผมแนะนำเนี่ยเล่นตัวที่มันชนะทางสายดีกว่าครับ เนี่ยมันวิ่งเก็บไวมากเลยนะ คือแบบเราไม่ ถ้าเกิดเราไม่ไปใกล้ๆเมฟิสโตเนี่ยเราแทบจะไม่โดน ไม่ต้องกลัวโดนที่มัน knock up เลยนะครับ เห็นปะ combo ก็ combo ง่ายนะครับ เห็นปะ Moon Knight มันแบบดีอ่ะ ดีเลยอ่ะ อ๋อ อีกแล้ว ต้องวิ่งเก็บอีกแล้ว ไม่ใช่ปัญหาสำหรับ Moon Knight นะครับ เพราะว่า Moon Knight เนี่ยวิ่งเร็วมาก ก็ อย่างนี้ทั้งวันยังได้ มึงเนี่ย อันนี้คือน่ารำคาญ ถ้าเกิดบางคนนะครับ ไม่มีแบบ guard break immunity หรือว่าลบ debuff นะครับ เมื่อกี้โดนทุบก็โดนทุบอย่างนั้นทั้งวันน่ะ ก็สามารถจบเมฟิสโตผมว่า ถ้าเกิดไม่เกิน เวลาประมาณเท่านี้ค่อนข้างน่าภูมิใจนะ คือย้ำอีกทีว่ามันแพ้ทางสายนะครับโอเคเดี๋ยวเราลอง ไปดูฝั่ง ABX กันบ้างนะครับ โอเคนะครับมาถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอนะครับซึ่งผมฝึกเล่น Moon Knight ใน ABX เนี่ยตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืนนะครับจนตอนนี้เนี่ยตี 3แล้วนะครับ ก็ ของที่ผมใส่เพิ่มมาให้นะครับก็จะเป็นอูรูนะครับผมใส่เพิ่มมาให้4เม็ดนะครับแล้วก็มี Strike 1เม็ดนะครับซึ่งมันก็ช่วยเยอะมากในเรื่องของการโจมตีกายภาพนะครับ ให้ลืมให้ดู stat นะครับ stat เนี่ย ที่สำคัญอ่ะตันเกือบหมดทุกอย่างแล้วครับยกเว้นตีเร็วตีเร็วเนี่ยหายไปนิดเดียวนะครับไม่เป็นไรแต่จริงๆถ้าเกิดมันตันได้มันก็จะดีกว่านะครับ โอเค skill ก็ยังเป็นเลเวล6เหมือนเดิมนะครับเพราะยังไม่ได้อัพนะครับ ส่วน เกียร์ม่วงก็เป็นเกียร์ม่วงเหมือนเดิมนะครับหลักๆก็มีแค่เพิ่มอูรูมาแล้วก็ใส่เกียร์ม่วงนะครับ ไม่ใช่เกียร์ม่วงเหมือนเดิมสิเราเพิ่งใส่เกียร์ม่วงเข้าไปเพราะว่าเราจะมา test ใน ABX นะครับ ส่วน combo เนี่ยผมไม่รู้จะอธิบายให้ทุกคนฟังยังไงเพราะว่า มีพี่ในกิลด์เขาสอนผมมาอีกทีนึงแต่ว่า เดี๋ยว ผมว่าน่าจะพอเข้าใจ ตอนผมเล่นอยู่อะเดี๋ยวพวกคุณน่าจะจับทางกันได้ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่เซียน ABX หรืออะไรอันนี้เหมือนเอามาเล่นให้ดูเฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปดู performance ของ Moon Knight ใน ABX นะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุป Moon Knight ให้กันว่า Moon Knight เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดู combo แล้วก็วิธีการเล่น ไม่ใช่สิเราไปดู ABX กันเลยเพราะว่าผมสอน combo พวกคุณไม่ได้เพราะผมก็เล่นไม่ได้เก่งขนาดนั้นโอเคนะไป ลืมบอกไปนะครับ ABX เนี่ยผมจะจำลองว่าวันนี้นะครับเป็นวันสายแดงฮีโร่นะครับเพื่อที่ในวันสายแดงฮีโร่เนี่ยเราจะได้ใช้ lead sub เดียวกันแล้วก็เราจะได้แบบได้คะแนนใกล้เคียงกันนะครับคือจริงๆผมสามารถใช้ White Fox มา sub ได้นะเพราะว่า Moon Knight มี Leadership แต่ว่า ในวันฮีโร่แดงมันไม่มี White Fox มาให้ใช้ sub ไงครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเหมือนจำลองสถานการณ์นะครับ อ่ะ เชิญรับชม ABX ต่อเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปตัวละครของ Moon Knight ให้นะครับ ก็ ABX เริ่มกันที่ ABX ก่อนละกัน ABX เนี่ย คะแนนมันเพิ่มจาก Wolverine ค่อนข้างเยอะเลยนะ ถ้าเกิด Wolverine เนี่ย ถ้าเกิด เอาจากครั้งที่แล้ววีคเผาเนี่ย ผมน่าจะเล่นได้ประมาณ9ล้าน8นะครับ ซึ่ง Moon Knight เนี่ย มันได้เยอะกว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ ผมรู้สึกว่ามันมีหลายคนที่ผมเห็นที่เขาเล่นกันอ่ะ เขาได้แบบ 11 ล้านกว่าๆหรือว่าเกือบได้ 12 ล้าน 11 ล้าน5 หรือแบบ 10 ล้าน9 อะไรเงี้ย มันน่าจะมีผลมาจากหนึ่งเลยนะครับ Artifact ของ Moon Knight เนี่ยสำคัญมากๆ เพราะว่า Artifact Moon Knight คือเหมือน Artifact ของ Valkyrie เลย เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการทำ damage ใน ABX มากๆ เพราะว่า Artifact ของ Moon Knight เนี่ยมันจะเพิ่ม เดี๋ยวผมหาให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค Artifact ของ Moon Knight อยู่ไหนวะทำไมมันไม่มาอยู่นี้วะ ฮัลโหล อ๋อ อันนี้นะครับ Artifact ของ Moon Knight เนี่ยมันจะเพิ่ม damage ต่อบอสหรือว่าต่อศัตรูนะครับ เมื่อ มันมีเลือดมากกว่า 50% สูงสุด 25% ก็คือบอสใน ABX เนี่ยเลือดมันไม่ลดไปต่ำกว่า 50% อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะตีแรงขึ้นเรื่อยๆ แรงขึ้นเรื่อยๆ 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 นะครับ มันก็จะทำให้แบบ damage Moon Knight แม่งเพิ่มเยอะมากนะครับ ส่วนผมว่าอีกปัจจัยหนึ่งที่แบบคนเขาเล่นได้ 11 ล้าน10เกือบ11ล้าน5 10ล้าน9อะไรเงี้ยน่าจะเป็นผลจากที่เขาบวก เกียร์เป็นเวล30แล้วนะครับอาจจะไม่ใช่บวกทุกอันแต่ว่าอย่างน้อยถ้าเกิดเราบวกสักแบบอัน2อันเนี่ยมันช่วยค่อนข้างเยอะนะครับยิ่งอันแรกเนี่ยมันเป็นเพิ่มโจมตีเนาะแล้วก็อัพ skill ก็มีผลนะครับซึ่งผมยังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดผมทำ tier 4หรือว่า อัพ skill เวล30อะไรเงี้ยแล้วอาจจะมารีวิวอีกทีหนึ่งเดี๋ยวว่า ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสรุป Moon Knight ไปก่อนพูดถึงเรื่อง ABX นะครับผมว่ายังไงมันก็ meta แน่นอนนะยังไงมันก็มาแทน wolverine แน่นอน เล่น ABX เนี่ยส่วนตัวผมมองว่ามันควรจะใส่เกียร์ม่วงนะครับเพราะว่า อย่างที่เห็นเนาะมันไม่ได้เล่นแบบกด one time ได้คือถามว่ามันเล่น one time ได้ไหมมันเล่นได้แต่ว่าถ้าเกิดจะเล่นให้ได้คะแนนเยอะมากที่สุดหรือว่าจะเล่นให้แบบให้มันได้ลื่นไหลหรือว่าให้มันได้ต่อเนื่องเนี่ยยังไงมันก็ต้องเกียร์ม่วงนะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นคือผมแบบ skill 3 4 5แล้วก็แบบ6แทรกตรงกลางแล้วก็6แบบเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วก็3 4 5ต่อแล้วต้องมี2มี1แทรกตรงกลางเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเล่น one time เนี่ย one time ลั่นแน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้เลยกันสำหรับ ABX ผมมองว่า1คือตัวมันเล่นสนุกนะครับตัวมันไม่ได้เล่นยากมากแต่ว่าข้อเสียของ Moon Knight คือแม่งเอาใบออกทำไม นะครับ ยูนิฟอร์มเก่าเนี่ยมันมีใบนะครับมันมีใบ skill 2นะครับเนี่ยแล้วพอแบบยูนิฟอร์มใหม่มา มึงเอาใบออกทำไมอ่ะ มึงไม่มีใบแล้วอ่ะมึงเอาใบออกทำไม มึงเอาใบออกทำไมวะแต่ผมไม่แน่ใจว่ายูนิฟอร์มเก่ามันมีอะไรวะมันมี เขาเรียกว่าอะไรนะ อัมพาตไหมเดี๋ยวผมเช็คแป๊บนึง เอ๊ะหรือว่ายูนิฟอร์มเก่าจะไม่มีอัมพาต ยูนิฟอร์มเก่าก็มีอัมพาตไอ้บ้าแล้ว มันเอาใบออกทำไมอ่ะ มันเอาใบออกทำไมอ่ะแล้วอย่างงี้ถ้าเกิด weak ใบก็น่าจะต้องเล่นสลับนะครับเหมือน wolverine ก็น่าจะต้องสลับเอาซิปมาใบอะไรเงี้ยหรือเอาวาลคิรี่มาใบเพราะฉะนั้นก็เสียเวลาถ้าเกิด Moon Knight มีใบเนี่ย ABX ผมจะให้10เต็ม10เลยนะครับตอนนี้เอาไป 9.5 พอนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ ABX ส่วนเรื่องของ World Boss นะครับ ผมรู้สึกว่า Moon Knight เนี่ยมันทำหน้าที่ค่อนข้างได้โอเคเลยนะครับถ้าเกิดเป็นเวล70เนี่ยผมมองว่ายังมีหลายตัวที่มันยังเก่งพอๆกับ Moon Knight หรือว่า เก่งกว่า Moon Knight ด้วยซ้ำนะครับไม่ว่าจะเป็น Shang-Chi นะครับ Blade Doc Ock Black Dwarf นะครับแต่เมื่อทำเป็นเวล80แล้วเนี่ย Moon Knight เนี่ยสามารถที่จะแบบแซงตัวพวกนั้นได้หมดเลยนะครับเพราะว่า Moon Knight เนี่ย เอาง่ายคือก็คือมันขี้โกงอะตัวพวกนั้นมันยังทำเวล80ไม่ได้ถ้าเกิดตัวพวกนั้นเวล80นะครับเผลอๆมันเก่งกว่า Moon Knight อีกนะครับแต่ว่าข้อเสียของ Moon Knight เนี่ยไม่เชิงข้อเสียหรอก เรียกได้ว่า Moon Knight มันไม่ค่อยมีด่านให้เล่นนะครับก็คือด่านมันมี Moon Knight เนี่ยสามารถเล่นได้ตั้งแต่ด่าน1นะครับ ถึงด่าน24เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย Moon Knight ก็ไม่สามารถเล่นได้แล้วครับด่านผู้หญิง Moon Knight ก็เล่นไม่ได้นะครับ อันนี้ของเรานะ สายฟ้าก็เล่นไม่ได้นะครับวายไลท์ก็เล่นไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น Agility นะครับ Moon Knight ไม่มี Agility นะครับ แล้วก็เป็นสายเขียวฮีโร่เล่นไม่ได้นะครับ แล้วก็ด่าน 50 เนี่ยก็เป็นด่าน X-Men ก็เล่นไม่ได้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะไป 60 กว่าๆเลยมั้งนะครับ ส่วนเมฟิสโตเนี่ย Moon Knight เนี่ยก็ คือจริงๆ ไม่ควรเอามาเล่นอยู่แล้ว เพราะ Moon Knight มันเป็นแพ้ทางสายเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดจะเอามาเล่นจริงๆเนี่ยMoon Knight สามารถแบกด่าน 29 ได้นะครับ ซึ่งเป็นด่านที่ต้องใช้สายสีแดงเนาะ แล้วก็จริงๆ ด่าน Leadership เนี่ยมันก็มีตัวที่น่าใช้มากกว่าครับ เช่น Mercury หรือว่า Thena นะครับ แต่ว่าอย่างน้อย Moon Knight มันก็เล่นได้ดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะแพ้ทางสาย เพราะฉะนั้นสรุปเอาเป็นว่า World Boss เนี่ยถ้าเกิดคุณเวล 80 แล้วนะครับ ถ้าเกิดจะเอาไว้ลงแค่แบบชั้นแรกๆ ชั้น1ถึง9หรือว่าจะเอามาชั้นสูงหน่อยชั้น 15 14 16 17 18 19 เนี่ย Moon Knight เวล 80 คือยังไงมันการันตีลงผ่านแน่นอนนะครับ มันเก่งกว่าเวล 80 เยอะมาก ความต่างของเวล 70 กับเวล 80 เนี่ยมันเห็นได้ชัดค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครจะปั้น Moon Knight นะครับ ควรจะทำเป็นเวล 80 นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ด้วยความที่ Moon Knight เนี่ยเป็นเวล 80 แล้วนะครับ ผมสามารถเคลียร์ ด่าน Dispatch นะครับ คือตอนนี้ Dispatch เนี่ยผมเก็บ mission ทุก mission แล้วนะครับ เหลือแค่อีด่าน 10 เนี่ย Inhuman 3 ตัวเนี่ย มึงบ้าเหรอ มึงจะให้ใช้ตัวอะไรลงฮะ ถามจริง มึงบ้าไปแล้วเหรอฮะ แต่ว่า ผมสามารถเคลียร์ mission นะครับ ใช้ Combat 3 ตัวผ่านแล้วนะครับ ซึ่ง Combat 3 ตัวเนี่ย ผมใช้เป็นMoon Knight นะครับ Valkyrie แล้วก็ Sif อันนี้เอา Iron Man มาเฉยๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นเวล 80 แล้วเนี่ยผมใช้ทีมนี้นะครับ สามารถลงผ่านได้แล้วครับ เพราะว่าด้วยความที่ หลายๆคนคงรู้อยู่แล้วนะครับว่า Dispatch เนี่ยเมื่อบอสมันเลเวลเยอะกว่าเราเนี่ย มันก็จะติดหลบหลีกเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ไม่สนหลบหลีก ต้องใช้เพิ่ม debuff ในการช่วยตีนะครับ แต่ว่าพอ Moon Knight มันเวล 80 เท่ากับไอ้บอสแล้วเนี่ย มันก็คือเหมือนแบบเท่าๆกันนะครับ เพราะฉะนั้น Moon Knight เนี่ยสามารถลงโซโล่ด่านนี้ผ่านนะครับ แต่แนะนำว่ายังไงก็ต้องมี lead มี sup อยู่ดีอะเพราะว่าผมลองแบบไม่มี lead ไม่มี sup แล้วมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ Iron Man ผมว่าก็ยังต้องมี lead sup ช่วยนิดนึงนะมันไม่งั้นมันจะยากไปนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Moon Knight ผมมองว่าตัวมันอะ เก่งในแบบเก่งมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณทำเวล 80 ได้แต่ถ้าเกิดเป็นเวล 70 เนี่ยอาจจะยังไม่ได้แบบว้าวขนาดนั้นนะครับ ก็ ส่วนตัวผมรู้สึกโอเคนะ ไม่ได้แย่มาก มันก็ค่อนข้างที่จะ balance อะเพราะว่าถ้าเกิดตัวเวล 80 มันแบบ มันเก่งมากๆเลยตอนเวล 70 แล้วเนี่ย พอขึ้นเวล 80 แล้วมันจะไม่ค่อยสมดุลนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวก็ต้องดูกัน เพราะว่าผมรู้สึกว่าในอนาคตเนี่ย tier 4ก็ต้องมาเรื่อยๆเนาะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือของ tier 4เนี่ยยังไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นนะครับ คือมันหาได้เรื่อยๆก็จริง แต่ว่ามันยังมี Life Seed ที่มันยังไม่การันตี เพราะฉะนั้นก็ต้องดูในอนาคตว่าถ้าเกิด tier 4มา ต่อเนื่องแบบนี้เนี่ย คนน่าจะเริ่ม ต้องเสียตังค์กันขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดอยากจะทำให้มันแบบให้ทันนะครับ ผมรู้สึกว่า เดี๋ยวสักพักนึงเนี่ยน่าจะเดือนหน้าเนี่ยผมก็ต้องเสียตังค์ทำทั้งทอทั้ง Iron Man อะไรอย่างนี้แล้วแหละ นะครับ เพราะว่าผมก็น่าจะอยากเก็บให้ครบทุกตัวเหมือนกัน แต่ว่าแค่ตอนนี้ยังไม่รีบ เพราะว่าเอาจริงๆป้าตอนนี้ยังไม่มีคอนเทนต์ไหนในเกมที่รู้สึกว่ามันจำเป็นต้องใช้ tier 4ลงจริงๆถึงจะผ่าน อาจจะมี Dispatch ที่มันต้องใช้เวล 80 ลง แต่ว่าแบบมันยังไม่มีคอนเทนต์ไหนที่แบบต้องเป็น tier 4จริงๆอะแต่ผม รู้สึกว่า ABX เนี่ยคือกิลผมมันเน้น ABX ไงเพราะฉะนั้น Moon Knight กับ Iron Man เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมาช่วยในการดันคะแนนได้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้น Moon Knight กับ Iron Man เนี่ยเดี๋ยวสักพักก็ต้องทำเป็น tier 4แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นวันฟ้าชายหรือว่าวันคอมแบทสายแดง แล้วไหนจะทออีกนะครับ ก็วันฮีโร่สากลเนี่ยต้องดูว่ามันจะสามารถแซงวานด้าได้ไหม เพราะว่าวานด้าเนี่ยมันก็บางคนก็เล่นไปถึง 12 ล้านเลยนะครับ ถ้าเกิดทอมาเนี่ยมันก็ต้องเกิน 12 ล้านนะครับ ถ้าเกิดจะแซงวานด้า ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงในอนาคต แต่สำหรับ Moon Knight กับ Iron Man เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออตัวมันก็เก่งนะครับ เพราะมันโกงกว่าชาวบ้านเขา แค่นี้แล้วกันครับสำหรับการรีวิว Moon Knight ในวันนี้ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย